จ่ายตามราคาตามป้ายนะพี่ ราคาตามป้ายเลย ขากลับถามราคาด้วยนะ อาจจะไม่ใช่60นะครับ
โอ้โหลาวา
เฮ้ยพี่ฟ้า บินเรามา
ราชมังคลาครับ60 บาท
คนเดียวสองคนคนละ60หรือคนเดียว100
ไม่ใช่ครับ40ครับ ตอนนี้มาจากสถานีรถไฟรามคำแหงและนั่งวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แล้วราคาละ ประจำ60 บาทแต่พี่ยักษ์โกงแลกบอกว่า ถ้านั่งสองคนงานคนละ60 บาทได้แต่ผมมาคนเดียวแล้วก็ต้องจ่าย100 บาทพูดแบบนี้ วันนี้ช่างสักเยอะมากเลยเพราะว่าผมไม่เคยเห็น ฟุตบอลแห่งชาติ อันนี้ละครั้งแรกที่เกาหลีก็ไม่เคยเห็นนะครับ เราก็ตื่นเต้นอยู่ ก็ถึงแล้วแต่ต้องเจอเพื่อนก่อน
ตอนนี้เปิดให้ผู้ชมสามารถสแกนบัตรเข้าสู่ด้านใน stadium เป็นและ W7 สำหรับผู้ชมโซน E ค่ะ สามารถเข้าสู่ stadium ได้ใช้ N4 และ N5
ที่นี่ล่ะเอามา
และสำหรับผู้ชมโซน N ค่ะสามารถใช้ gate S1 และ S2 นั่นเองค่ะ
น้ำเลือกอาหารด้วยกันไม่ได้ น่าจะต้องซื้อข้างในด้วยกัน
และกระเป๋าสะพายขนาดใหญ่ ธงขนาดใหญ่มากมีการแข่งขันค่ะ
ขอบคุณครับ
ดังนั้นนะคะก่อนเข้าสู่สเตเดียม
วันนี้ล่ามาเป็น คนไทยไม่ใช่คนเกาหลีนะครับข้างในมีโซฟา อันนี้ ช่างซื้อ <laughs> จะบอกสู้ๆประเทศไทยนะครับวันนี้ละสู่ประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ประเทศเกาหลีโอ้โห ชนะไทย ไทยชนะได้นะครับ โอเคงั้นไปซื้อเบียร์กัน <laughs> ชื่อช้างแต่ไม่เคยเบียร์หรอ หรอ ไม่เคยเล่าหรอ
And now the national anthem of Thailand และขอได้โปรดแสดงความเคารพเพลงชาติไทย
SLR และ Micro DSLR cameras and selfie stick การขว้างปาวัตถุทุกชนิดลงในสนามแข่งขัน Throw any objects into the field of play.
ไปเชียร์ช้างศึกติดขอบสนามที่ประเทศจีนใครอยากไปจีนบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว เอาเลย
ราชมังคลากีฬาสถานวันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 45,458 คน ขอขอบคุณทุกท่าน 567 นะครับ เป็นเกมระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ โดยก่อนที่
แข่งฟุตบอลเฟืองเสร็จแล้วนะครับ แล้ววันนี้ล่ะเกาหลีชนะแล้วแต่ไม่ดีใจแล้วจริงๆเพราะว่าวันนี้ล่ะสู้ประเทศไทยแล้วจริงใจ 3-0 และไม่ดีใจเลย แล้วก็วันนี้ต้องดื่มน้ำเก๊กฮวยของผู้ใหญ่ ครั้งหน้าจะ มีแข่งกับประเทศ สิงคโปร์แล้วก็ครั้งหน้าน่าจะชนะได้นะครับสู้ๆประเทศไทยโอเค 안녕.